มาถึงช่วง Easy Menu นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเทศกาลเจพอดีเลยนะคะ หลายคนก็เพิ่งเริ่มนะคะ ก็ประมาณเกือบมาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีเมนูเจ แต่สำหรับคนที่เบื่อนะคะ อาหารเจซึ่งมันอาจจะมันเลี่ยนหรือว่าเป็นอาหารจีนอย่างเดียว วันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์แล้วก็เป็นเจด้วยค่ะ แล้ววันนี้ปางไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณจันที่มาจาก Healthy Mate อยู่กับปรางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็คือเราก็จะทำปังคือเทมเป้เนี่ยปังชอบมากเลย
ค่ะ
แล้ว Healthy Mate เป็นยี่ห้อเดียวที่เอาเทมเป้เข้ามา
ค่ะ
คนไทยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเทมเป้คืออะไรนะคะ
ค่ะ
แต่เทมเป้เนี่ยก็คือเอ่อมันจะดีกว่าเต้าหู้อีก มีประโยชน์มากกว่าเต้าหู้อีกนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ช่วงเทศกาลเจนะคะ คุณจันทิมาบอกว่าก็คือทุกปีเนี่ยทาง Healthy Mate ก็คืออยู่แถวสัมพรานนะคะก็คือไปแถวนั้นนะคะ
ค่ะ บริษัทค่ะ
คุณก็จะแบบว่ามีการจัดอาหารเจเลยตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ พูดถึงแล้วเราก็สนับสนุนคนที่ให้ คือเราอยากจะให้ทานบริโภคเนื้อสัตว์ให้น้อยลงแล้วก็หันมาทานพวกเกี่ยวกับธัญพืชถั่วมากขึ้นเพราะตัวเองก็เคยลอง
ค่ะ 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 เคยเขาบอกว่าเคยทานมังสวิรัติเลยใช่ไหมคะ
คือ ใช่เคยทานมังสวิรัติอยู่เจ็ดปี ก็รู้สึกเองเลยว่าเลยว่าแบบร่างกายเราดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็คือพอเราลดการบริโภคเนื้อสัตว์เองเนี่ย
ค่ะ
นอกจากร่างกายดีแล้วเนี่ย เหมือนมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเนื้อสัตว์
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนหลายๆคนในช่วงเจเนี่ยแค่สิบวันเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้ทานเจให้เต็มที่
ค่ะตั้งแต่ต้นแรก
ค่ะ
ๆ แบบว่าเสาร์อาทิตย์ที่เพิ่งผ่านมานะคะไปเดินห้าง
ค่ะ
แล้วคนก็ซื้อกันอยู่ ได้ยินคู่ดึงเดินแล้วผู้ชายเขาก็บอกเลยว่า อุ้ยเจแตกแล้วตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
ก็อย่าพึ่งนะคะ เพราะวันนี้สูตรนี้อร่อยแน่นอน แล้วก็
ค่ะ
ทางทั้งครอบครัวทานก็ได้นะคะ
ใช
ขนาดลู่กๆบางคนก็ไม่อยากให้ลูกๆทานเจเพราะอยากได้โปรตีน
ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือถ้าทานเทมเป้นี่ก็มีโปรตีน
มีโปรตีนแล้วก็มีวิตามิน
แล้วก็ใช่
บี สิบสอง
ค่ะเราไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าทานอันนี้คือเด็กๆต้องชอบด้วย วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ
ใช่
I was so in love with you, there was nothing I could do. Wouldn't give it the time of day.
อ่ะทีนี้เราเริ่มที่เทมเป้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวเอกของเรานะคะ
ค่ะ คือตัวเทมเป้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเนื้อมันนะคะ มันจะเป็นหัวล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อดีที่บอกว่าดีกว่าเต้าหู้คือมันผ่านการหมักแล้วมันจะมีวิตามิน บีสิบสอง
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ
นี่นะคะจะเห็นนะคะ ถ้าไปที่อินโดมาเลเขาก็จะทานกันเยอะมากเลยนะคะ บ่อยมากเลย คือเป็นอาหารแบบถือว่าเจอประจำเลยนะคะ
ใช่
แล้วมันมีประโยชน์มากกว่าเต้าหู้ อันนี้เราก็จะทำคล้าย
ทำบี้ก่อน
บิดออกนะคะ บี้ออกให้หมด
ใช้แทนหมูสับนะคะ เนื้อสับอะไรต่างๆ
ค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้เราก็จะใช้แทนหมูสับ เราก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกลงไปหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเราก็เอาเทมเป้ลงไปเลยนะคะ เราก็จะปรุงด้วยนะคะ liquid amino นะคะ liquid amino นี่ก็คือมีประโยชน์มาก เราจะ
ค่ะ
แทนซีอิ๊วแทนน้ำปลา
แทนซีอิ๊วได้เลย
แล้วสำหรับสูตรนี้คือเราจะแทนน้ำปลาได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้คืออะมิโนนะคะ จะมี
ค่ะ
amino acid อยู่ค่อนข้างเอ่อที่เราสามารถจะเอาไปใช้ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมีโปรตีนสูง แล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับคนที่เป็นโรคไตเนี่ย ตัวนี้จะมีโซเดียมต่ำสามารถทานบริโภคได้เลย
ค่ะ เราก็จะใส่ balsamic ลงไปนะคะน้ำส้มสายชู balsamic นี่นะคะ คือพูดถึงอาหาร อิตาลีก็ต้องมีแน่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือของ Healthy Mate เหมือนกันก็คือมันก็จะเป็นออร์แกนิกนะคะ ก็อินทรีย์ซึ่งหายากแล้วนะคะ
เป็นออร์แกนิกค่ะ ก็คือองุ่นที่ปลูกนี่ก็คือเป็นองุ่นที่ไร้สารพิษแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นของประเทศอิตาลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ใส่ลงไปได้เลย
I'll be the best you ever had. You put me through so
เหมือนหมูสับมากขึ้นเลย <laughs> เหมือนไก่สับหมูสับไปเรื่อยๆนะ
ถ้าเราผัดนานๆก็จะหอมแล้วก็มีความคือถ้าเวลาเราเคี้ยวเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหนึบๆนะคะของถั่วเพราะว่าสังเกตว่าจะมีถั่วเป็นเม็ดๆเลยแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าท้องจะอืดนะคะเพราะเทมเป้เนี่ยมันหมักแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันก็คือจะย่อยง่ายเลยในโดยโดยร่างกายเราค่ะ
อืม อันนี้นะคะก็คือใส่พริกไทยฟังชอบใส่พริกไทยตอนนี้ได้มันเจอความร้อนหน่อยได้หอมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศแห้งลงไปเลยนะคะได้เจอหอมหอมอันนี้นะคะเราใช้ออริกาโนถ้าเราใช้ออริกาโนแห้งอย่างนี้ตอนนี้สดก็มีแล้วนะคะ ถ้าแห้งนี่นะคะก็บดในมือก่อนนะคะ ได้กลิ่นมันออก แล้วก็ให้ลงกระทะเลย อันนี้ที่เราใส่ไปก็คือไทม์นะคะใบไทม์แห้งก็มีนะคะ ตอนนี้เมืองไทยแบบสดก็มีใช้แบบสดก็ได้ ถ้าใช้แบบสดนะคะ ก็เอาไว้ที่หลังก็ได้พอเราใส่น้ำซุปลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แครอทลงไปเลย อันไหนที่สุกยากเนี่ยค่ะค่อยใส่ลงไป อันนี้เราใส่พริกหยวกแดงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดนะคะเห็ดหอมสด อันนี้เด็กจะทานนะคะเราก็จะไม่ใส่เยอะ แต่ใส่พริกป่นอันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดนะคะพริกพริกพาปริก้าก็ลงไปได้เพื่อรสชาติ แล้วก็นี่ค่ะก็จะใส่อันนี้นะคะก็คือเอ่อมะเขือเทศข้นนะคะเป็นกระป๋องหรือภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่าเป็น tomato paste ตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อนะคะ มันก็จะข้นมากเราก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือไม่ใช่มะเขือซอสมะเขือเทศที่หวานเปรี้ยวนะคะ อันนี้มะเขือเทศร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะหรือบางทีก็อาจจะใส่เกลือนิดนึงเพราะเป็นกระป๋อง นี่นะคะ ก็พอมะเขือเทศก็เริ่มหอมนะคะนะคะ ก็กองถ่ายบอกหอมกันหมดแล้วทีนี้ก็เติมน้ำเปล่าหน่อย
อ้าวได้เลยค่ะ
คือใครอยากเติมน้ำซุปผักน้ำซุปอะไรก็ได้นะที่เราใช้น้ำเปล่าค่อยๆเติมนะคะ
เอาเลยค่ะ
ค่อยๆแบบให้มันเนื้อเหมือนที่เราต้องการนะคะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันต้อง
แล้วแต่ความเข้มข้นที่เราชอบ
ใช่นี่นะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าถึงเราได้เข้มข้นบอกว่าถ้าลูกวันรุ่งขึ้นก็ยิ่งอร่อยเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่ทำเป็นหม้อใหญ่เลยคือทาขนมปังก็ได้นะคะทานแมกกาโรนีก็ได้
อ่า
แต่วันนี้เราจะจัดสปาเกตตี้นะคะ
They can take the future that we'll never know. They can take the places that we said we would go. All the broken dreams take
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราสามารถที่จะมาเติมบนเส้นหน่อยนะคะออริกาโน
ค่ะ
นี่นะคะก็คือสปาเกตตี้เจนะคะสปาเกตตี้โบโลเนสเจของ
ค่ะ
Healthy Mate ค่ะนะคะน่าทานทีเดียวเลยนะคะร้อนๆอย่างนี้ต้องขออนุญาตเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจันทิมามากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ร้านดงดอกไม้นะคะ ซึ่งเพิ่งเปิดใหม่นะคะ แต่อาหารนี่อร่อยมากนะคะ ชิมมาแล้วก็เป็นอาหารเวียดนามนะคะ ก็มีกลิ่นไอของอาหารไทยอาหารใต้ด้วยนะคะ อยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ มาง่ายมากเลยนะคะ ก็โทรตามเบอร์นี้ได้เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันจันทร์ปิดค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับช่วง Easy Menu นะคะ พบกับปราง